เก่งอยู่ทีมพี่
เต้นเก่งหนูเต้นเก่งมาอยู่ทีมพี่ลูกมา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 
หนูเต้นเก่งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาคนนี้
แน่ใจไหม
ไม่แน่ใจไม่ต้องนะครับใครเต้นเก่งอีกยกมือเอาเต้นเก่งนะ เต้นไม่เก่งไม่เอานะ
กี่คนน่ะ
สามไงทีมละสามไง
นี่ของใครฝั่งใคร
เอามาพี่ก็ได้มา
ไอ้ฝั่งอ้ำ
เอาแล้วแต่อ้ามาวะ
แล้วแต่แล้วแต่หนูจะอยู่ฝั่งใครเลย
นั่นไง
คนนี้
เอาอ้ามาใครอีก
แต่น้องผู้ชายเต้นเก่งวะไปไหนอ่ะ น้องผู้ชายพี่เอาไปเขาบอกเขาเต้นเก่งมาก
เออเออ ให้พี่ใช่ไหม
ถ้าได้
เรามาอยู่ด้านนี้ครับมาอยู่ด้านนี้
เต้นเก่งหรือเปล่าคะเก่งมากไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะ
จริงนะ
จริงนะ
ไม่โกหกนะโอเคพี่เชื่อ
อ้ามอย่าแพ้พี่นะ
หนูอยู่ฝั่งนู้นเลยพี่เขาขอซื้อตัว
มาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้หนูเต้นเก่งแน่นะลูกนะโอเคอย่าให้ผิดหวังยังยังไม่ยังไม่มีใครเลือกหนูเต้นเก่งเลยลูกเก่งมากไหมครับเอามาอยู่ทีมพี่มาเข้ามาเออไงล่ะเอาล่ะ เต้นเก่งจริงหรือเปล่าแฝดเนี่ย
โห นี่เขาบอกเก่ง
มีแต่ขี้คุยนั่นแหละ
ไหนไหนดู
รู้เลย
ไหนดูฟันดิเนาะ
เออ
โอ้โห
เอาอย่างนี้ดีกว่า ให้เต้นทีละคนเลยมะ คนแรกเลยเอาใครก่อนทีมอ้ำ เอาแฝดสยามไปสักคนหนึ่งก่อนไหม
ใครเต้นเก่งน้อยสุดใครเต้นได้น้อยสุด
อ๋อคนนี้อ่ะเอาคนนี้คนนี้คนนี้ก่อนเออยืน
เอาให้ให้น้องไปก่อน
เอาเลยครับ พร้อมแล้ว music
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped.
อ้ำครับ อ้ำคงต้องแพ้พี่แน่ๆเลยครับ คนแรก พี่จัดคนนี้ไปก่อนเลย ตะกี้สู้เขาได้ไหม แน่นอนไหมเอาหนักๆเลยลูกพร้อมแล้ว music
ไม่เป็นไร น้องยังเล็กดัก
อ๋อเหรอไม่ต้องโหวตใช่ไหม
ทำไมไม่อยู่ทีมพี่อ่ะฮะ ไม่ชูไม้ชูมือเลยอ่ะ
ก็นี่ไงก็ดวงไง
นี่ ไหนบอกเก่งคะ
อ่ะเออ
ฮะ
นางเอก
อ๋อ
ลูกเต้นเก่งมากเลยนะลูก
เดี๋ยว คนที่สองเอาหนักๆเลยนะคะโอเคนะ
คนแรกหนูจะให้โหวตไหมคะ
ไม่ต้องโหวตค่ะ
ไม่ต้องโหวตเอาของให้น้องไปเลยอ่าหนูไม่ใช่ตกรอบนะคะแต่หนูเต้นไม่ได้นะคะ ลงไปเลยลูกโอเค เข้ารอบไปยืนลูก เอาใครอีกอ้ำ เนี่ยนะ
เต้นได้เหมือนเมื่อกี้ป่ะ
โอ้อย่าเอาเมื่อกี้เอาต้องบอกว่าเต้นได้หนักกว่าตะกี้
ดีกว่าหรือเปล่า หนูดีกว่าหรือเปล่า ถ้าทางก็เอาคนนี้ก่อน
คนนี้ก่อน
พี่ว่า
พร้อมแล้ว
พี่ไว้ใจหนูได้ใช่ไหมโอเค
พร้อมแล้ว music แล้วหมุนหมุนเดินเธอไปมาแล้วเธอเดินกลับไปที่ซะดีกว่าไหม แม่ก็ไม่รู้นั่นแต่ดากลูกขึ้นมา เออไม่ได้ดูเลยอ่ะขอบคุณคนต่อไปเอาคนนี้ไปสู่ยังได้เลย สู้เขาได้ไหมคะตะกี้ แน่นอนไหมครับ มองพี่อ้ำค่ะ แล้วบอกว่าพี่คะ ทำไมไม่เลือกหนูคะ สะบัดบ๊อบใส่ทีนึงสะบัดผมใส่ทีนึง ไงล่ะ music มา
ท่าเดียวกันเลยอ่ะ ตัดสินไม่ถูกเลยทีเนี้ย
เอาโหวตแล้วกันครับใครคิดว่าคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกินการ์ดดังๆครับ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอวะข้างนี้ ใครคิดว่าคนนี้ได้ที่หนึ่งปรบมือกินการ์ดดังๆครับ จริงเนี่ยดูดิจะมีเต้นเก่งจะตาย เออโอเคค่ะหนูตกรอบนะคะเอาตุ๊กตาให้หน่อยพี่อ้ำตุ๊กตาให้น้องหน่อยแต่ถือว่าก็ยังได้อ่า หนูเข้ารอบนะคะลูกหนูดีใจไหมคะต้องดีใจมากๆแน่เลย คนนี้ดีกว่า ทรงผมนี่ทรงผมอ้ำเมื่อครั้งก่อนนู้นเลยนะ
ปิดมุกปิดมุก
ปิ่นมุกนะเนี่ยไม่ธรรมดานะโอ้โหเรียนแบบสวยเชียวพร้อมไหมคะ น้องอยากได้เพลงอะไรคะ
ทำไมไม่เอาของพี่ก่อนนะ
เอาของพี่ก็ได้เอา
อ่ะหนูวันนี้ก่อนมาดู
พี่กลัวอะไรหรือเปล่าพอของพี่ปุ๊บแล้วเดี๋ยวแบบ
ไปแอบดูก่อน เรากอมท่าได้ไหมนะ
ก๊อปตาก๊อปตาไปเอา เอาให้เขาก๊อปได้มันทำได้ป่ะโอเค ถ้าพร้อมแล้ว music มา ไม่ว่า ไม่เป็นไรลูก จัดไปลูก